สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้ผมมองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่าง เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ มาดูทางเจ้าบ้านเลสเตอร์นะครับ กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นเลยนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสอง ความพร้อมวันนี้กองหน้าคาดว่าจะส่งเจมี่วาร์ดี้เป็นหน้าเป้านะครับ เติมเกมรุกด้วยฮาวิบาน เจมส์เมดิสัน แดนกลางก็จะมีเคนนี่เตเต้ ดิบิลี่ฮอล วิลฟริดเอนดีดี แนวรับก็จะมีโทโมริกัสตาน โซยุนซู วาลฟาส ริคาโดเปเรล่า ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดานิเอล อีเวเซนนะครับ มาดูทางด้านลิเวอร์พูลนะครับกำลังพื้นลุ้นพื้นที่ยุโรปเลยนะครับ น่าจะใส่เต็มสูบสำหรับเกมนี้นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะห้า ชนะห้านัดรวดเลยนะครับ ฟอร์มฮอตมาก ความพร้อมวันนี้กองหน้าก็จะส่งเดียโก้โชตาโคดี้กักโป โมฮัมเหม็ดซาลา แดนกลางก็จะมีเคอร์ติสโจน ฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน แนวรับก็จะมีแอนดี้โรเบอร์สัน เฟอร์จิลฟานไดโกนาเต้ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับ เรทเปิดออกมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับ หนึ่ง ลูกนะครับ ผมมองว่าด้วยศักยภาพนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วมาเจอกับ เลสเตอร์ที่กดดันอย่างหนัก น่าจะ ต้านลิเวอร์พูลไม่ได้ครับ อาจ จะเป็นลิเวอร์พูลที่เบียดเอาชนะได้ครับ คืนนี้ให้ตามเชียร์ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับไว้มาแจกทีเด็ดใหม่ สวัสดีครับ